ฮะ
เจ้าของแบรนด์สวยมากนะ
สวยมาก
ฉันเคยเจอเขาที่ขอนแก่น
อ๋อ นี่ไงสวัสดีค่ะ
import มาเลย เดินมาจากขอนแก่นเลยค่ะ
คุณก็รู้จักนี่
ใช่เดินเลยเหรอ
รู้จัก
เออ
เพราะว่าเคยทักไปถามบิ๊กว่า
ว้าว
เอ๊ะ อะไรยังไงกันนะ
เอว่า
อ่ะคนนี้ใช่ไหม
เธอรู้จัก เธอรู้จักในฐานะอะไร
คู่จิ้นบิ๊กไง
อ่ะ เอ้ย
เออ
อ้าวทำไมก็พูดตามตรง
ว่า ฉันออกจากไลน์นี้ก่อนได้ไหม
อ่ะคุย
รู้จักในฐานะคู่จิ้นบิ๊กไง
เออ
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 เขาเคยใส่สร้อยหนูไปกินข้าวบนร้านอาหารที่เป็นกระจกกระจก
เออแล้วแต่เธอเลย ใครใส่สร้อยเธอ
นาง
ไปกินข้าวกับใคร
แล้วเธอไปกินข้าวกับคนอื่นเหรอ
แล้วก็ไปกินกับเจ้าของแบรนด์นี้
โอ้บีทำตัวไม่
วาย
แล้วก็ถ่ายคลิปว่าแบบ
ดีเลยว่ะ
แล้วเขามาจริงเหรอตอนเนี้ย
วันเนี้ย ใส่สร้อยอันนี้
เออเขามาจริง
ทำไมเธอจำได้
ใคร ใครใครใครเบ้นกับว่าใคร
เพราะว่าพอหนูเห็นปุ๊บหนูโทรไปถามบิ๊กว่าเอ๊ะจีบกันเหรอ
อ่
เออ
เอ๊ะ
า
บิ๊กเธอต้องแถ
แล้วคนทำไมคนขึ้นเรื่อยๆอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ลงแล้วนะ แถลง
ทำไมคนขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
หนูเผือกเลย
เกิดอะไรขึ้น
และ
หนูโทรเลย
ตอนนี้ 24,000 คนมาดูอะไร
คือเป็นช่วงอันนี้ไงเป็นช่วงแบบพูดคุยกันได้มัน
เราไม่ได้สนใจเรื่องสร้อย เราสนใจเรื่องว่า
เธออย่าเปลี่ยนเรื่อง
เป็นแฟนกันเหรอ
เออ
อันนี้คือย้อนนานยังอันนี้นานยังนานยัง
ทำไมไปกินข้าวด้วยกันน่ะ ปีที่แล้ว
เออ
โอเค
ข้อมูลเป๊ะ
เออ
เออข้อมูลเป๊ะว่ะ
เป๊ะครับ
เป๊ะปีที่
เห็นไหมล่ะ
เขา
แล้วประมาณ
เป๊ะว่ะ
โทรมาถามจริงๆอืม
กลางปีที่แล้วโทรเลยเป็นแฟนกันเหรอ
ถ้าเป็นฉันฉันก็โทรเพราะเธอใส่สร้อยฉันอย่างเงี้ย
ไม่ได้เรื่องสร้อยเหรอแม่อยากรู้
มันไม่ร้อนเธอพัดทำไม เธอบอก
อยากรู้
ร้อนอย่าเลิกอ่ะเฮ้ยทำไมบิ๊
อยาก
โอเค
กมันร้อนขนาด
รู้
วันนี้เราเดี๋ยวเชิญเจ้าของแบรนด์มาเลยว่า
อ่า
ตัวจริงหรือติงนางยังไง
สวยมาก
อ่ะ แล้วตัวจริงสวยมาก
ตัวเล็กน่ารักมาก
ปรบมือหน่อยครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับนั่งบนเลยครับนั่งเลย
อุ้ยตัวจริงสวยมาก นั่งตรงไหนคะนั่งอันนี้ได้ไหมคะ
ข้างบนได้ครับ
โอเคครับ
มา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ยังไงบิ๊กเอาไม่ใช่
เดี๋ยวมาไลฟ์อะไรอันนี้
ตรง พี่เลื่อนโซฟา
นั่งด้วยกันก็ได้
เคลียร์ก่อน
นิดนึงได้ไหมมันจะได้กลาง
นะคะ นั่งด้วยกันก็ได้
เลื่อนโซฟาให้หน่อยค่ะ
ขยับไว้ขยับกลางนิดนึง
ๆเลื่อนโซฟานิดนึงให้มันกลางๆนิดนึง
ขยับโซ่ให้หน่อยครับ
โซฟาให้มันกลางๆนิดนึง
โซฟา
โอเค
วันนี้คือบอกเลยว่าไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นแบบมันอยู่ตรงหน้านานแล้วเพราะปกติคือใช้ตลอด
อุ้ยระวังค่ะระวังเจ็บไหมโอเค
แต่งหน้า
ได้ค่ะได้
โอเค
แม่เซมมี่แต่งให้ตลอดอันนี้เวลาไปงานไปการคือบอกเลยว่าทั้งปีใช้แต่อันนี้
อืม เออ
แล้วดีมากเดี๋ยววันนี้ให้พี่ลูกแก้วแนะนำตัวก่อนนะครับกับ
ค่ะ
สวัสดีค่
แฟนๆ
เอาไมค์ให้เขาหน่อย
ะ ได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวหนีบไมค์ให้หน่อยครับ
ตรงนี้ก็ได้นะ
ไม่ติดเสื้อดีกว่าจะได้
อ๋อ
ไม่ทำไมเธอเป็นใครก่อนนะเราน่ะ
พี่บวยผมเอาเปิดแอร์ให้หน่อย
ทำไม
บิ๊กมันไม่ได้ร้อน
แนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัว
บิ๊กร้อนเลยขนาดนั้นน่ะ
โอเค
ไม่
เรียบร้อยแล้วค่ะ
บาย
มา
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดเป็นเลิกลักอะไร
ชื่อลูกแก้วนะคะเจ้าของแบรนด์คุชชั่นโซเอนะคะเดินทางมาจากขอนแก่นเลยวันนี้
จริงดี
อุ้ยจริงเหรอคะ
ใช่ค่ะบินมาเมื่อเช้า
เพื่อมาที่นี่เลย
เพื่อมาที่นี่เลยมาจัดโปรโมชั่นให้
ตัวจริงสวยมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะน้องเมย์ก็สวยเหมือนกัน
สวยมากอ่ะค่ะตอบหนู
ค่ะ
เห็นแต่ในคลิป
อย่า dead air ดิ
ไง
อ่า
ผู้ใหญ่พูด
ไม่ผมก็ให้เขาคุยกันก่อนว่าจะได้
เออ
สิ
ผมจะได้ฟังว่า
เบสสัมภาษณ์เบส
ค่ะ
เบสสัมภาษณ์ผมคุยกันบ่อยแล้วแบบ
สัมภาษณ์ไป
คักมาก
ทำงานด้วยกันตลอดอยู่แล้ว
หล่อมากจังหวะนี้จะหล่อ
โอ้
ดูหล่อมาก
ดูหล่อดูเท่มากอ่ะ
คือคักแบบ
ไปแล้วครับมา
อ่ะโอเคนะคะโทษค่ะวันนี้
ค่ะเรื่องราว
ราคาตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้
329
329
ขอดูหน่อยได้ไหม
329 เดี๋ยวแก้วจะจัด เท่าไหร่นะจ๊ะ
อ่า
ตอนนี้ 329 เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวแก้วจะทำโปรโมชั่นแบบไม่เคยทำ
329 อืม อืม
อ่า
แบบไม่เคยทำราคานี้เลย
จริงๆเราก็ขายราคานี้ไม่ใช่เหรอครับ
นะคะ เราขายราคานี้แต่ว่า
เขาจะทำโปรโมชั่นให้ใหม่ไง
เรามาทั้งทีเราจะต้องมีโปรโมชั่นที่โคตรจึ้งนะคะ
อ๋อโอเค โอเค ให้ผมตบไหม
เดี๋ยววันนี้ให้น้องเบสแต่งหน้าให้พี่ด้วย
เออตบ ให้ผมตบ ให้เบสตบดีกว่า ให้เบสตบ
ได้
ได้
พี่บิ๊กดีกว่า
อ่ะโอเค ถ้าเกิดราคามาเดี๋ยวบอกนะคะ
แป้ง
มันตบได้เลยไหมล่ะ
น้องๆ
นี่ไง
มันสีเดียวกันไหมล่ะ
หมายความว่า329
359 ค่ะแต่มีคูปองเดี๋ยวแก้วจะลดให้อีกรอราคาสัก
อันนี้เบอร์ 02
อ่า
ครู่นะคะ เดี๋ยวรอราคาสักครู่นะคะ ส่วนถ้าเกิดท่านไหนที่กดราคา 359 ไปก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแก้วจะมาจัดโปรให้สามารถตุนได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ขายมาประมาณแบบ300,000 ตลับแล้วนะคะ
อื
ก็
ม
ใช่นะคะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เป็นครั้งแรก
เออ
เธอลองตก
ในการจัดราคานี้อ่ะราคามาแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ลองมือดู มันจะ
จึ้งเลยเหรอ
จึ้งใช่ไหม
จึ้งเลยเหรอ
305
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
บาทไหม
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ปกติเราขาย
ปกติเราขาย 359 เดี๋ยวรอ
อ่า
โอ้ยมันเหมือนเป็นแป้งอยู่ในตัว
ราคาสักครู่
ใช
ด้วยแปล
ใ
่
ว่าเราไม่ต้องทาแป้งก็ได้
ช่
ใช่เป็น cushion
คือตัวเนี้ยคือเป็นแบบ feel แบบถ้าเป็นโทนแบบ
ไม่ใช่แต่มันมีกลิ่นไอของความมีแป้งด้วย
เอ อ
นะคะ ตัวนี้มีทั้งหมดนะคะ5เฉด5เบอร์ เบอร์ 00 ผิวขาวมากนะคะ โตอินพอสอจีนนะคะ
นี่ไงหนูใช้ 00อยู่
คือฉ่ำมากใช่ค่ะ แล้วก็เบอร์ 01 ผิวขาวชมพู เบอร์ 02 ผิวขาวเหลือง เบอร์ 03 ผิวสองสี และเบอร์ 04 ผิวเข้มนะคะ
อ่า
ส่วนวันนี้ก็ใช้
อืม
2 เบอร์ก็ใช้เบอร์ 1 ทั่วหน้า แล้วก็ใช้เบอร์ 00 ตาม
ตะกร้าขึ้นยัง
คือแล้วครับ
ตะกร้าขึ้นแล้วแต่ว่าราคามาหรือยังคะ
ราคาคุณเหมือนเก้ามา
อันนี้ไหมอันนี้ไหม 200
เพชร
แล้ว 209ใช่ไหม
มา
อุ้ย 209 บาท
ฮะทำไมมันถูก
ฮะ
ทำไมถูกจังเลย
200
ได้209 บาท
ทำไมถูกจังเลย
เออ
แล้วได้ใหญ่มากเลยนะ
ใช่
เดี๋ยว
เนี่ย
จาก359 บาท
จากใจพรีเซนเตอร์นะครับเคยเห็นถูกสุด290
อ่า
เออแต่ตอนนี้ 209 บาท
อันนี้มีคูปองใช่ไหมคะอันนี้น่าจะมีคูปองทุกคน
209 บาท
น่าจะมีคูปองนะคะเพราะปกติแก้วจัดให้น้องจัด
ใช่ใช่น่าจะมีคูปองรวม
269 แต่ตอนนี้ 209 รีบกดและชำระเงินได้เลยนะคะ
เอ
เพราะว่า
สอง
อ
ใช่ ราคานี้ให้จำนวนจำกัดนะคะ
ลดจากคุณลูกแก้วด้วยแล้วก็มีคูปองลด
มี
ใช่
อีก
คูปองด้วย
ครับ
ด้วย
ใช่ ปกติแก้วให้ 2269 ใช่ปะแต่ว่าอันนี้ 209 จริงเหรอ
อันนี้คือมีไอตัวเปลี่ยนให้ด้วยเหรอคะพี่ลูกแก้ว
มันมี refill ด้วยเห
ใช่ค่ะมัน
มี refill
รอคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะตัวนี้นะคะ แต่ว่าในตะกร้าเรามี
แม่ช่วยให้หน่อยครับ
เป็นตลับ
มีตัวปิ
ขอบคุณ
ใช่ไหม
วด้วย
ครับแม่
โอเคค่ะ
เป็นตลับนะคะ
แม่น่า
ทำงาน
ใช้
รักจัง
ทุกอย่างนะคะ
เป็นหนึ่งตลับ
อ๋อเป็นตลับ
จะบอกว่าตลับนี้แหละคุ้มแล้วนะคะ กดตลับไปเลย กดหนึ่งตลับเลยนะคะ
ก็อยาก
เลือกเบอร์ได้ด้วยนะคะ
ใช่เลือก
เลือก
ในตะกร้า
เบอร์ใด
เบอร์
เลือกเบอร์ได้
ด้วย
เลย
ว่าหน้ามันเงา
เลย
อุ้ย
หน้ามันเงาแล้วมันอยู่ทั้งวันน่ะ
ถ้าเกิด
เป็น
อืม
ดูหน้าเจ้าของแบรนด์ด้วยเงาเวอร์
cushion เงามากหน้าที่ซูมหน้าจะขอ
จริงผิวดีมากสวย
เออ
ซูมหน้าหน่อยครับ
มาก
แตะให้หน่อยค่ะ
คือออร่านะ
จริงเหรอให้หนูแตะเหรอแต่หนูแตะหน้าหนูไปแล้วไม่เอาอัน
ใช่แตะได้แตะได้เอาเบอร์
อันนี้เอาอัน
ใหม่
00 ก็ได้
ใหม่เดี๋ยว
จะให้อยากให้ดูมากเลยว่าแบบผิวมันแบบ
อันนี้เบอร์อะไรพี่
ผ่องมาก
02 เอา01หรือ00
00ก็ได้ค่ะ00อยู่ไหนคะน้องเบน
หนูอ่ะนี่ไงเนี่ยเดี๋ยวหนูเปลี่ยนพับนี่ไงโอเค
01
อ่าพับไหม
โอเค่
นี
ให้หนูแตะให้
แล้วคือแบบเนื้อมันละเอียดมาก
ใช้แตะได้เลยตรงฝั่งนี้
ให้บิ๊กแตะให้ดีกว่า
คุณแต่ดีแล้วครับ
เออฉัน
ให้
สาวคง
ชอบฉันชอบนะการแสดงของเธอ
อ่ะ
คุณเฟื่อนชอบทุกเรื่อง
<laughs> อะไรอย่างนี้
อ่ะตรงไหนคะ
ตรงนี้แหละค่ะฝั่งนี้จะให้เห็นแบบความแตกต่างเลย
แต่ อันนี้คือมันติด shimmer อยู่แล้วก็ทับไปเลยนะ
เข้าไปเลยค่ะ
เธอแตะเขาเบาๆนะ
อันนี้ก็คือมาจากผิวแบบของ cushion เหมือนกัน
เดี๋ยวเป็น
เบสแตะเบาๆลูก
เออ
ยังได้ซุ่มซุ่มซุ่ม
เออ
เยอะไปหรือเปล่า
อันนี้คือเบอร์
ซุ่มมากๆซุ่มอีก
อันนี้คือเบอร์ 00 นี
มันจะได้เห็นความเงาเพราะหน้าเงามาก
00 นะ
่มันจะมี
อุ้ยเงา
คะ
ความใช
มาก
อ๋อมันเงา
เงาจริง
่
อันนี้เหรอคะ
ใช
ใช่
่
ไม่ใช่ shimmer เลย
อันเนี้ย
ฮะ
อ๋อ
ฮอต999 6.4 ล้านแล้ว
อุ๊ย ทำไม
ได้ไหม
หมายถึงว่าหนึ่งคนสามารถใช้ได้มากกว่าหนึ่งเบอร์ได้
นี่ ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
อุ้ยแต่เงาจริง
นี่เลิศใช่
เฮ้ย
อ่ะ
มันหน้า
ค่ะมันจะมี
มันเงา
เงา
ความเล่นแสงสวย
อ๋อหนูนึกว่าแบบแต่งหน้าอ๋อจริงๆมันคือ cushion อันเดียวครบจบเลย
ใช่ครับ
ถูก คือแก้วจะใช้แบบเบอร์01ทั่วหน้า
เออ
แล้วก็ใช้เบอร์00ตามนะคะ เพราะว่า00เนี่ยมันจะมีความผ่องและเล่นแสงสวยแบบนี้เลย
สว่างอ๋อเป็นไฮไลท์ในตัวเลย
ใช่ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
เอาอย่างนี้ผมขออ่านเม้นต์คนที่เคยใช้เราได้ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใคร
เพราะว่าผมเชื่อว่า FC ผมส่วนมากที่เคยแบบใช้อ่ะ
อืม
ต้องรู้จักแน่นอนเอาอย่างก่อนใครเคยใช้มั่งเม้นต์มา ใครเคยใช้เม้นต์มาเลย
แต่ฉันชอบนะฉันชอบนะดูแบบ
จริง
ดูเงาแล้วก็วาวเลยอ่ะแบบ
จริง
แล้วนางอ่ะ
ทุกทีเราจะต้องฉีดแบบ
มันง่ายใช้ง่าย
ปกติมันจะแบบว่าต้องลงรองพื้นต้องลงแป้งใช่ไหมแต่นี่คือนางจะง่ายมากและสะดวกมากคือตบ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 ออกจากบ้านเลย
เออ อืม
แล้วอยู่ อะไรนะพี่
ใช่
219 ถูกมาก
219 ก็มีหรอ
219 219
ถูกม
219ใช
บาท
ากไม่เคยขาย
่
ราคาดีมาก
ราคานี้
ขาดทุนแล้วใหญ่มากนะ
ผมก็ไม่เคยเห็นราคานี้
เมื่อก่อนเราจะขาย299ถูกสุด
ใช่299ถูกสุด
299 309แต่วันนี้คือแก้วงงว่าน่าจะมีคูปองมา
ดูดิ
แล้วใครได้ไปอย่าลืมนะครับอย่าลืมลอกอันนี้ออกนะครับเพ
รอบ 4 ทุ่ม นะ
เออ
เอ๊ะกระจก
ราะว่าลูกค้าโทรมาด่าผม
ทุกคนเขาลอกหมดมีคนไม่ลอกด้วยเหรอ
มีลูกค้าว่ากระจกอะไรมันมัวมากขนาดนี้โอ้เจอทุกวันโทรมาด่าก็มี
มี
ใช่ cushion ใช้ดีมากแต่ว่า
ทีหลังทำอ่ะผมคนแรก
อ๋อบิ๊กคนแรกเลย
ทำไมกระจกเมา กระจกมัว
ครับก็คือเอ้าเป็นหยังคือไปเฮ็ดกระจกดีๆก็นี่อ๋อลืมแล้วออกสมัยก่อนยิ่งแบบว่าเป็นเต็มๆเนาะ
เออ
ใช่ค่ะทุกคนค่ะ
ใช้ดีมาก มีแต่คนบอกว่าใช้ดี
เออใช้
อุ้ยขอบคุณมากทุกคนรีบ
ใช้ดีมาก
คนคอมเมนต์เยอะมาก
กดนะรีบกดนะโปรนี้ให้แค่ในไลฟ์นี้เท่านั้น
บางคนได้ 209 บาท
ใช
200 คือมันถูก
่
ฟาดหนัก
มากทุกคนคือแก้วไม่เคยจัดราคานี้จริงๆถ้าเกิดใครแบบว่าเป็นสาวก
209 บาท ถูกมาก ส่งฟรีมีเก็บปลายทางใช่ไหมคะโอ
ใช่ค่ะส่งฟรีด้วยราคานี้น่าจะมีคูปองเข้าโชคดีมากเลยนะคะ
้
ผมอยากตบหลังมือให้ดูได้ป่ะมา
สามารถตุนได้เพราะตัวเนี้ยช่วงสงกรานต์นะคะ
ตบโลด
mass แบบ
04
เอาทุกเบอร์
ขายแบบช่วงสงกรานต์แบบเป็นแสนๆชิ้นเลยทุกคน
อันนี้ไหมล่ะมือ
ทำเป็นนี้ไหมทำเป็นเบอร์ไหม
สามารถตุนได้เพราะตัวเนี้ยกันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากแล้วผิวแบบว่ายิ่งโดน
เอาอะไร
เอาเบอร์หนึ่งเอาเบอร์ต่ำก่อนตามมา00ป่าเป็นเบอร์ให้หน่อย
น้ำยิ่งผ่อง ใช่สามารถสบอร์ดได้เลยค่ะ
ตอนนี้ 6.5 ล้านแล้วบิ๊ก โห
ว้าว6.5 ล้านแล้ว
เย้ กี่นาทีกี่นาทีจ๊ะ
คือให้เป็นเฉดไปเหรอ
อีกกี่นาที
ทำเป็นเฉด
อีกกี่
00
เป็นเฉดเออ
นาที
อันนี้คือเบอร์อะไรครับ
อีกกี่นาทีเลยกี่นาที
อันนี้ 00
00 เหลือ 3 นาทีค่ะ
อ่ะโอเค
อ่ะแล้ว 01มา 01มา01มา
3 นาที
01 01
01
อันนี้ศูนย์อะไรคะ
01
00
00
เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามัน
ใครกดใส่ตะกร้าแล้วฝาก
นี่
ต่างกัน
ชำระ
01
อ่ะ
เงินหน่อยนะ
ใช่ถ้าเกิดไม่ชำระเงินถ้าเกิดลงปุ๊บจะไม่ใช่ราคานี้นะคะ
01 พี่เฟิร์นขอพับอันไหนอันใหม่
ชำระเงินตอนนี้เลยนะคะ สับโปรนี้คืออยู่ในช่วงนี้
ใช้นิ้วก็ได้จ้ะเล็บ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
เท่านั้น
จิ้มแล้วก็
นะคะ
อุ๊ย
เลยใช้
ตลับสวยเกินราคามาก
แรงๆเลยแรงๆเลย
ต้องบอกก่อนเลยว่าตลับสวยเกินราคา
โอเค ใช่
และเขาไม่เคยลดราคานี้
ค่ะ
อ่
อันนี้คือ
อันนี้คือ
า
เขามาลดโดยเฉพาะแล้วก็ไม่
เข้มขึ้นเรื่อย
02 มา
ค่อยเห็นลูกแก้วไปไลฟ์ที่ไหน
ๆใช่ครับ
ใช่ใช่
ด้วย
02มา
ค่ะก็ไม่ได้ไปไฟที่ไหน
ใช่ไม่เคยไปไลฟ์ที่ไหน
เอา02
เลย
ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ ครั้งแรกที่มาไลฟ์แล้วก็ลดราคา
อันนี้ 03
แล้วก็มี 02
ขนาดนี้
ใช่
มี02 เนี่ย
รีบชำระเงินนะทุกคนเดี๋ยวโปรหมดเดี๋ยวโปรหมดนะคะ
อุ้ย เขาบอกว่า
โอ้
สองตลับได้แค่ตลับละ203 บาท
ถูกมาก
ถ้า
พี่น้อง
เฮ้ย
กดสองตลับอะได้
ซื้อๆด้วย
เหมือนได้หนึ่งแถมหนึ่งเลยค่ะเหมือนได้หนึ่งแถมหนึ่งเลย
203 บาท
บางคนงงว่ามันคืออะไรมันเป็น
พี่เฟิร์น
cushion ที่แบบว่าปกปิดริ้วรอยได้ดีมากแล้ว
ใช่ค่ะ
มันข้าม step การแบบว่าแต่งหน้าแบบยุ่งยากคือตบเดียวคือจบเอาอยู่เลย
001
บำรุงผิวด้วยอันเนี้ย
ใช่แล้วก็สระ
คือ cushion นี่จะลดขั้นตอนการรองพื้นแล้วก็แป้ง ก็คือใช้ตัวเนี้ยตัว
ใช่ค่ะ
เอาเสื้อขึ้นอีกดิพี่
เดียวจบเลยนะคะ
ถูกค่ะตัวนี้มีกันแดดด้วยนะคะ SPF 42 PA บวกบวกนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะถ้าเกิดใครผิวแพ้ง่ายนะคะเป็นสิวอะไรพวกนี้สามารถใช้น้องได้เลยเพราะน้องเป็น
แต่คือหอนพี่น้อง
cushion vegan หนึ่งตลับนะคะสามารถใช้ได้เดือนครึ่งเลยนะคะเนี่ยปริมาณเยอะ
หกหก
04อ่ะ
มาก
นะหกหก
04 มีปะ
ใช่ทุกคน
นะโอ้
6,600,000แล้ว
นะคะรีบเลย
เหลืออีกตั้ง2 นาทีแต่6,600,000 แล้ว
ใช่
เออ
รีบกดนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้
ไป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 ต่อ
รีบส่งให้ เอาเป็นว่าราคาดีมากต้อง
ทุกคนดู
เบอร์ 00 ฝั่งนี้
ขอโทษลูกค้าแล้วขอโทษ
อันนี้
อันนี้ 00
ลูกค้าอีกที่สั่งไปก่อนหน้า
00
คนขาวมาก
นี้ ขังมากขาวแบบว่า
01
เดินมา 50 เมตรผ่องมาก
01
02 03 ค่ะ
อันนี้
304
04ก็มีหรอ
04ต้องแกะก่อน
04 มี
04แกะ
ผม
04 มี
ได้เลยจ้ะ
จะให้มัน
แกะหน่อย
แต่เฟิร์นชอบว่าเวลามันใช้แล้วมันหน้ามันออร่า
คือมันเขาเรียกว่าอะไร
มันฉับ
อืม
มันทำมาสำหรับทุกคนเลย
เออ
บางคนบาง cushion บางรุ่นเนาะถ้าหน้าไม่ขาวตามแบรนด์เขาอ่ะมันก็ใช้ไม่ได้แต่ว่าอันนี้คือเขาสั่งทำให้แบบเหมาะกับทุกผิวเลย
อืม
แต่อันนี้คือรถที่มี04นะเพราะเป็นเข้มสีผิวคนไทยสีผิวคล้ำใช้ได้เลย cushion จริงๆหา
ใช่ เออเออว่ะเพิ่งเห็น
อืมแล้วก็ 05
สีนี้ยากมากนะคะสีเข้มแบบนี้
ใช่ค่ะ
เป็นไปไม่ได้เลย
นาตี้ซูมให้หน่อยครับ
ใช่ก็ใช้ทุกวัน
ใช้ทุกวันด้วยหน้าเงา
ใช้ทุกวันบิ๊กใช้ทุก
ไม่ใช่ 05อยู่
มาก
วันไหม
ไหนวะ
ผมใช้ทุกวันครับ
ทุกวันเบสใช้ทุกวันไหม
ทุกวันเลยค่ะ
ทุกวัน
00 01 02 03
ใช้ทุกวัน ไม่มีห้าว
04
04 แล้ว
ตอนนี้ 1,500 ออเดอร์แล้ว
เย้ คือมีลูกค้า ใช่มีลูกค้าตุนบางเทียบดูเป็น10 ตลับเลย ไม่ดอกไม่เป็น
ไม่เหลืองไม่เปลี่ยนสี
จริงจริงจริง
ไม่
นะ
จริงทุกคน
แล้วไม่ไหลไม่ยืดไม่หยือนะ ภาษาอีสานคือมันบ่หยือ
บ่หยือ
ใช้แล้วไม่เป็นแม่มดจำได้ไหม
อ๋อเออใช่
เห็นไหม
ใช้แล้วหน้าเราจะไม่เป็นแม่มด
ใช
แม่
แม่มด่คืออะไร
คือมันเป็นคราบเป็นเกาะเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือหน้าคือเคยแบบว่าเห็นคนแบบแต่งหน้าแล้วไปเล่นออกกำลังกายไหม
เราเป็นว่าแม่มดคืออะไร
เออเออเออ
อย่
แล้วน้ำมันแบบ
มันหยามันหยือ
มันหยามันหยาไหม เออล่ะ
ใช้หนึ่งเบอร์สำหรับสีผิวตัวเองก็ได้แล้วก็ใช้เบอร์ที่ขาวกว่าเป็นไฮไลท์ใช้เบอร์ที่เข้มกว่าเป็น
ใช่ เป็นรองพื้น
อีก30 วิอีก
เชด
shading
30 วิ
ดิ้ง
ซูมให้หน่อยครับนัตตี้
ได้รีบกดนะทุกคนเดี๋ยวโปรจะไปแล้วนะรีบกดนะ
ก็เขาก็แต่งหน้าให้บอยประจำเขาก็รู้จักไง
อ่า
ห้าเบอร์ไงห้าเบอร์ห้าเบอร์
ได้ราคานี้รีวิวให้แก้วด้วยนะ
ใช
เอ่ อ
ใช่ราคานี้เฉพาะในไลฟ์นี้เลย
ทุกคนได้ราคานี้ไปฝากรีวิวให้น้องลูกแก้วด้วยนะคะ
ใช
ตอนนี้จะ 670,000เอ6,700,000 แล้ว
่ เฮ
อืม้ อุ้ยเอาให้ถึง 6,700,000เลยเหรออ๋อ
ตอนนี้ จะ 2,000
ถึงยังถึงแล้ว
เจ็ดเจ็ดแล้วโอ้โห
เย้
ถึง
มา
กี่บ้านเนี่ยกี่
แล้ว
ซูมออก
บ้านเนี่ย
2,000 บ้าน
ซูมออก
เลิ
2,000
2,000 บ้าน
ศ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องคิด
เลิศมากคุณอา
คือการที่แบบว่าสินค้ามันน่าใช้ไม่ต้องคิดมากไง
เออ
พอพูดปุ๊บคนกัดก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 ด
คนกดรัวเลยอ่ะ
มันจะเล่นแสงสวยตัวเนี้ยเล่นแสงกระทบโดนน้ำยิ่งผ่องโดนน้ำยิ่งใบอ่ะ
แต่ มันเป็นนี่แหมมันเป็น cushion หน้าเงาแหมพี่น้องมันเป็น cushion หน้าเงา
จริงๆอ่ะกดไปแล้ว3,000บ้านเหลือรอชำระ
แต่
ต้องรีบชำระเดี๋ยวแก้วจะเอา
ให้เวลาหน่อยให้เวลา
อ๋อ
ราคานี้ลง
ชำระตอนนี้ให้เวลาชำระตอน
ถ่าย
ต้อง
นี้นะ
รูปรอไหม
ชำระ
ถ่าย
ถ่าย
ไม่
รูปรอ
รูปรอ
อย่างนั้น
อ่ะ
ได้ค่ะ
ไม่ได้ราคานี้
ระหว่างรอชำระถ่ายรูปหน่อยฉัน
นาทีถ่ายรูปหน่อยเนี่ย
ได้ได้
อยากได้ภาพประวัติศาสตร์
เอ้ย
เหรอ
เปรี้ยวถ่ายรูปให้หน่อยจ้ะ
มา
ภาพประวัติศาสตร์
น้อง
เอามุมนี้
อ๋อน้องเบนใช่ไหมจ๊ะ
ใกล้ๆเลยนะคะใกล้ๆกล้องหลักเลย
แล้วหล่อมาก
หล่อดูหล่อมาก
หล่อมาก
เออ
หล่อเท่เวอร์
<coughs> นี่นะครับผม
โอเคครับ
<laughs>
พี่เฟิร์นเราก็รู้จักกันมานานแล้วเนาะ
จ๋า รู้นาน
พี่เฟิร์นหิวข้าวไหม
ไปกินอะไรก่อนไหม
ไปกินอะไรกับพี่เฟิร์น
อุ้ยเธอ6.8 ล้านมาแน่6.8 ล้านมาแน่
ผมขอตั้งตรงนี้ดีๆก่อนนะครับ
ทุกคนยังมีโอกาสกดตะกร้าอยู่นะคะดังนั้น
กล่องมันไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่เหรอ แป๊บนึงนะครับ
คิดว่าราคาถูกมากๆแล้วก็ใช้ดีมากๆชอบตรงที่ว่ามันทาแล้วมันเงา
สักครู่ please โอเค
อย่าลืม
ใช่ค่ะมันผ่อง
มันวาว
กดยืนยันตอนนี้ถ้าไม่กดยืนยันตอนนี้มันจะเด้งกลับมาเป็นราคาเดิมนะ
พร้อมแล้วครับ ไม่เอาโทรศัพท์นะไม่ติดตรงนี้นะโอเค
ชำระเงินได้เลยนะคะ
ต้องมองอันไหนคะ กล้องข้างบนใช่ไหมคะ
กล้องพี่แก้วก็นี่ไหม
ถ้าไม่ชำระเงินตอนนี้จะ
โอเคค่ะ
มาใกล้มาใกล้
เด้งกลับมาเป็นราคาเดิมนะ
กล้องน้องแอร์นะ
พี่เข้ามา
คะ
มาใกล้มันจะได้เห็น
รีบเลยเหลือเวลาอีก
ไม่หมดนานแล้ว
ไม่ให้กดชำระเงินไงเหลือเวลาชำระเงินอีก
โอเค 1 นาทีค่ะ
กล้องผมหน่อย
ไม่งั้นราคา
1นาทีค่ะ
เอาผมก่อนเลย
เดิมนะคะ ไม่งั้นราคาจะเพิ่มขึ้นเป็น 11,900 บาทนะคะ
ฮะ
อันนี้คือราคา cushion
อันจริงๆ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
โอ้โห ได้เกี่ยวมันเกี่ยวเด้อ
ค่ะ
3,000 มั้ง
น่ารักมากเลย
โอ
2-3 พัน
สามารถ้
ยืนยันยืนยันยืนยัน
ผิวดีมากฮะ
ทุก
หน่อย
น้องเบลก็สวยแต่ก็เอา
คนรีบยืนยันนะคะไม่งั้นตะกร้าจะดีดเป็นราคาที่
ราคานี้ผมตกใจมากบอกเลย
11,900 บาทค่ะ
โอ
ทำเพื่อไลนิ่ง
้
หรอไม่เคย
จริงเพราะว่า
ไม่เคยซื้อตลับ
ทำราคานี้
ไม่เคยเห็น
เนี้ย 11,000
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ไว้เดี๋ยวเจอกันค่ะขอบคุณค่ะมาที่งานแต่กี่โมง
ขอบคุณนะคะ
มาเมื่อเช้าแล้วก็ไปสยาม
ไม่ได้รอนานใช่ไหม
ไม่
โอเค
คิวกี่โมงเขาให้คิวกี่โมง
เมื่อกี้เนี่ยแหละ
ไม่รอนานนะ
เอาจริงเหรอ
ใช่
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
อุ้ย
นะครับ
ค่ะ
ทะลุมากแต่
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ออเดอร์ยังไหลนะ
ขอบคุณนะครับ
อ๋อแล้วยังไหนอ๋อเสื้อพี่เหรอ
ชำระตังนะชำระตังนะ
สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมชนะตังนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะเช็ดไหม
ไม่มีให้ใช้สักอันละฮะ
เผื่อเช็ด
ผมก็อยากใช้อยู่นะฮะ
เดี๋ยวเก็บไว้กับน้องบาสแล้วกัน
โอเคครับผม ขอบคุณนะครับปังมาก
อาเบสไปเข้าห้องน้ำเพราะว่ากินคอลลาเจนไปเยอะปวดฉี่นะคะ
กินเยอะ
ป่าเบสลูกครับผม
แล้วเราก็จะมีแก๊งนางรำมาอีกรอบ
อย่าเพิ่งรำเถอะเอาไป
อย่าเพิ่งเรา
เขามารอตั้งแต่นี้แล้วค่ะ
เดี๋ยวนะครับพี่น้องเมื่อกี้เป็นยังไง
ใส่ทานยี่ห้อหยัง
แม่
ยังไง
ค่ะนางร่ำนี่
ผมก็ไม่รู้ว่า
ไหนเมาส์
ยังไงเล่าสิ
ทุกคนเดี๋ยวขอเมาส์ก่อนนะ
ใคร เป็นคนรับรันคิวนี่
ฉันไม่ได้เป็นคนรัน
คิวนี่ผมต้องไปเข้าห้องน้ำให้หรอ
ไม่
เธออย่าทำตัวเลิ่กลั่ก
เอาไม่อยู่นี่หรอ
อาเบสไม่อยู่เราเมาได้
เมาได้ไม่เมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรนะ
เธอไม่เธอทำตัวเลิ่กลั่ก
แม่ชอบโยนเรื่องให้ผมมีประเด็นตลอด
ฉันไม่ได้โยง
ไม่เธอเลิกลากค่ะอยู่อยู่ก็ร้อนเนาะ
ฉันปกป้องเธอน่ะ
บ่ห่อนจังไหนอากาศเบื้องเน้ม
โอ้โหพัดลมตัวไบเอฟ
เอ้าว่าสัน
ขนลุกเลยตอนเนี้ยบอกร้อน
โอ้ย
คือ
ผมโดนลุม
ทุกคนว่าผู้ใหญ่บ้านเลิ่กลั่กไหม
เพราะคุณอยู่นี่ค่ะ
โคศกอยู่นี่
โอ้ตายแล้ว
ทุกคนว่าผู้ใหญ่บ้านเลิ่กลั่กไหมแต่จริงๆอ่ะฉันเคยสงสัย
ผมร้อน
แม่พูดไหม
ฉันเคยสงสัย
ไม่แต่ว่านางอ่ะโทรมาถามจริงๆทำไมถึงใส่ช่อยฉันไปกินข้าวกับใคร1 3 4
อ่ะฉันเป็นเวทฉันก็โทร
ผมก็ว่าเอ้าไปทำงานก็คือไปขายของมันบล่ะ
เออเธอทำงานจริงไหมแต่ทำไมตอนนั้นมีข่าว
มันก็ปีกว่าแล้วแม่
อ๋อ
แล้ววันนี้ก็มาเจอกันแบบงงๆต่อ แต่ว่าวันนี้ FC สามัคคีกันนะ
เออ
คือร่วมมือกันกด
จับมือกัน
ใช่ อย่างน้อยมันก็
เขาบอกว่าเลิ่กลั่กมากว่ะ
ออกอาการจ้ะ
ไม่
ร้อนบ่อยเนาะเขาบอก
เฮ้ยมันแบตจะหมดแล้วอ่ะนะทีละชาร์จแบตแล้ว
ฉันว่า FC ก็เลิ่กลั่ก
หมดคิวใหม่แล้ว
ฉันว่า FC ก็เลิ่กลั่กค่ะวันนี้ค่ะ
จับข้างบนจับโทรศัพท์จับโทรศัพท์